เอียนไรท์เชื่อว่าอาร์เน่สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเซอร์ไพรส์และพอใจกับผลงานของ RyanGravenberch หงส์แดงพยายามเสริมมิดฟิลด์คนใหม่เข้ามาและเกือบได้ตัวมาร์ตินซูบิเมนดี้จากเรอัลโซเซดัดแต่สุดท้ายนักเตะเลือกตัดสินใจอยู่กับสโมสรต่อไปมากกว่า หลังโชว์ฟอร์มได้ดีอีกครั้งในการลงเล่นเป็นตัวสำรองในเกมที่ทีมบุกชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สามศูนย์ ทางไรท์เชื่อว่าสล็อตคงดีใจกับความสามารถในการปรับตัวของกราเฟนแบร์กในบทบาทใหม่ที่ยืนต่ำกว่าเดิมเล็กน้อย ไรท์กล่าวผ่านทางแคลรี่แอนด์ไรตี้โชว์ว่า
ผลงานในการเล่นเกมรับของเขาเป็นสิ่งที่มองแล้วคิดได้เลยว่าว้าว เพราะเขาไม่ใช่เบอร์หกโดยธรรมชาติ เขาดูเป็นเบอร์แปดมากกว่ากับความต้องการที่จะลุยไปข้างหน้าเข้าเขตโทษและทำประตู แต่พวกเขาจะต้องประหลาดใจหรือยินดีที่คงได้เห็นจากการซ้อมแล้วว่าเขาทำได้ดีแค่ไหน ในการเล่นเกมรับ ถ้าเขาได้อยู่ในตำแหน่งนั้น เรารู้จักลิเวอร์พูลดีว่าพวกเขาพยายามหาผู้เล่นในแบบของตัวเอง และถ้าไม่สามารถคว้านักเตะอย่างซูบิเมนดี้ได้ พวกเขาก็จะไม่หาคนต่อไปอีก ทีมยินดีที่จะรอและดู และเห็นได้ชัดว่าพวกเขาได้ลองส่งไรอันลงเล่นในตำแหน่งนั้นแล้ว ซึ่งตอนนี้ สาม เกมผ่านไปและมันก็ดูดีมากๆ